PLAYMAKER วันนี้ขอเสนอ ห้า อันดับนักเตะเซาแธมป์ตันที่ถูกขายออกไปด้วยราคาแพงที่สุด อันดับที่ ห้า เดยัน ลอฟเลน ยี่สิบ ล้านปอนด์ เซาแธมป์ตันคว้าตัวเดยัน ลอฟเลนมาจากโอลิมปิกลียงเมื่อปี สองพันสิบสาม โดยค่าตัวเพียง แปด ล้านปอนด์ เดยัน ลอฟเลนเป็นตัวหลักของเซาแธมป์ตันตั้งแต่ซีซั่นแรกที่ย้ายมา โดยในซีซั่น สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ ลอฟเลนลงสนามไป สามสิบเอ็ด เกม เดยัน ลอฟเลนค้าแข่งกับทีมนักบุญเพียงแค่ปีเดียว เพราะในซีซั่นถัดมาเจ้าตัวได้ตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์ ส่วนอันดับที่ สี่ ของอันดับร่วมกันอยู่ สาม คน โดยคนแรกก็คือมอร์แกน ชไนเดอร์ลิน ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ มอร์แกน ชไนเดอร์ลิน เซ็นสัญญากับเซาแธมป์ตันเมื่อปี สองพันแปด โดยย้ายมาจากสตาร์บูกทีมในฝรั่งเศส โดยค่าตัว หนึ่งจุดสอง ล้านปอนด์ มอร์แกน ชไนเดอร์ลิน เป็นตัวหลักของเซาแธมป์ตัน และก็มีส่วนสำคัญที่ช่วยให้ทีมนักบุญเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จในซีซั่น สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง ชไนเดอร์ลินค้าแข่งกับเซาแธมป์ตันนานถึง เจ็ด ปี เขาลงสนามไป สองร้อยหกสิบเอ็ด เกม ยิงไป สิบห้า ประตู ก่อนที่ในตลาดเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบห้า ทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้จ่ายเงิน ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวมอร์แกน ชไนเดอร์ลิน ในวัย ยี่สิบห้า ปีมาร่วมทัพได้สำเร็จ แดนนี่ อิง ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ เซาแธมป์ตันคว้าตัวแดนนี่ อิงมาจากลิเวอร์พูล โดยยืมตัวมาใช้งานในซีซั่น สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ก่อนจะตัดสินใจซื้อขาดในซีซั่นถัดมา โดยค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์ แดนนี่ อิงค้าแข่งกับทีมนักบุญทั้งหมด สาม ซีซั่น ซึ่งนับรวมช่วงเวลาที่ยืมตัวมาใช้งาน เขาลงสนามไป หนึ่งร้อย เกม ยิงไป สี่สิบหก ประตู โดยซีซั่น สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ คือซีซั่นที่ดีที่สุดของแดนนี่ อิงหลังยิงไป ยี่สิบสอง ประตู เป็นรองดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกในซีซั่นดังกล่าว ก่อนที่ในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด แอสตันวิลล่าจะจ่ายเงินสูงถึง ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ กระชากตัวแดนนี่ อิงในวัย ยี่สิบเก้า ปีมาร่วมทีม อดัม ลาลาน่า ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ อดัม ลาลาน่าถูกแมวมองของเซาแธมป์ตันคว้าตัวมาจากบอร์นมัธเมื่อปี สองพัน โดยในตอนนั้นเขามีอายุเพียง สิบสอง ขวบโดยทีมนักบุญจะจ่ายเงินชดเชยเริ่มต้นที่ สามพัน ปอนด์ และจะจ่ายอีก หนึ่งหมื่น ปอนด์ หากลาลาน่าเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรก ซึ่งนอกจากนี้บอร์นมัธจะได้รับส่วนแบ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการขายอดัมลาลาน่าในอนาคต อดัมลาลาน่าก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมนักบุญเมื่อซีซั่น สองพันแปด ถึง สองพันเก้า ก่อนจะช่วยให้ทีมเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จเมื่อซีซั่น สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง ส่วนสถิติการลงสนามของอดัมลาลาน่าเขาลงเล่นไป สองร้อยหกสิบห้า เกม ยิงไป หกสิบ ประตู ก่อนที่ในปี สองพันสิบสี่ ลิเวอร์พูลจะจ่ายเงิน ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ เพื่อคว้าตัวกองกลางชาวอังกฤษรายนี้มาร่วมทีม ซึ่งเซาแธมป์ตันก็ต้องแบ่งเงินจำนวน หกล้านสองแสนห้าหมื่น ปอนด์ ไปให้กับบอร์นมัธสำหรับส่วนแบ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เคยตกลงกันไว้ อันดับที่สาม ลุค ชอ ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ แบ็กซ้ายชาวอังกฤษรายนี้คือนักเตะเยาวชนของเซาแธมป์ตัน โดยเข้าร่วมทีมอะคาเดมี่ตั้งแต่ปี สองพันสอง ในวัยเพียง เจ็ด ขวบ ข้ามมาในปี สองพันสิบสอง ลุค ชอในวัย สิบหก ปี ได้รับความสนใจจากหลายทีมใหญ่ในอังกฤษ ทั้งอาร์เซนอล เชลซี และแมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่ทีมนักบุญปฏิเสธที่จะปล่อยดาวรุ่งรายนี้ออกจากทีม ลุค ชอ ก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมในซีซั่น สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม โดยถูกส่งลงสนามในเกมลีกไป ยี่สิบห้า เกม และนับตั้งแต่ขึ้นมาลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ ลุค ชอ ลงเล่นให้กับเซาแธมป์ตันไปทั้งหมด หกสิบเจ็ด เกม ก่อนที่ในปี สองพันสิบสี่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะจ่ายเงิน ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ให้กับเซาแธมป์ตัน เพื่อคว้าตัวแบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีรายนี้มาร่วมทีม อันดับที่สอง ซาดิโอ มาเน่ สามสิบสี่ ล้านปอนด์ซาดิโอ มาเน่ ถูกเซาแธมป์ตันคว้าตัวมาร่วมทีมเมื่อปี สองพันสิบสี่ ในราคาเพียง สิบ ล้านปอนด์ โดยย้ายมาจากเรดบูลซัลซ์บวร์ก ซาดิโอ มาเน่ ก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของโรนัลด์ คูมัน ในช่วงเวลา สอง ซีซั่นที่อยู่กับทีมนักบุญ โดยเจ้าตัวลงเล่นไป เจ็ดสิบห้า เกม ยิงไป ยี่สิบห้า ประตู ซึ่งนอกจากนี้ซาดิโอ มาเน่ ยังได้สร้างสุดยอดสถิติในพรีเมียร์ลีก นั่นก็คือการทำแฮตทริกได้เร็วที่สุดในเกมกับแอสตันวิลล่า เมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบห้า โดยใช้เวลาเพียง สอง นาที ห้าสิบหก วินาที ซาดิโอ มาเน่ ย้ายออกจากทีมนักบุญเมื่อปี สองพันสิบหก โดยทีมที่ซื้อตัวไปก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นก็คือลูกค้าประจำอย่างลิเวอร์พูลที่ได้จ่ายเงิน สามสิบสี่ ล้านปอนด์ให้กับเซาแธมป์ตัน และคว้าตัวซาดิโอ มาเน่มาร่วมทีมได้สำเร็จ อันดับที่หนึ่ง เวอร์จิล ฟานไดค์ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ เซาแธมป์ตันคว้าตัวเวอร์จิล ฟานไดค์กองหลังชาวเนเธอร์แลนด์มาจากเซลติกเมื่อปี สองพันสิบห้า โดยค่าตัวเพียง สิบสาม ล้านปอนด์โดยฟานไดค์ก็ยึดตำแหน่งตัวหลักของทีมนักบุญตั้งแต่ปีแรกที่ย้ายมา ภายใต้การคุมทีมของโรนัลด์ คูมัน กุนซือสัญชาติเดียวกัน เวอร์จิล ฟานไดค์ถูกแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมนักบุญเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันสิบเจ็ด หลังเซาแธมป์ตันขายโชเซ่ ฟอนเต้ออกจากทีม ส่วนผลงานกับทีมนักบุญ ฟานไดค์ลงเล่นไปเพียง แปดสิบ เกม ยิงไป เจ็ด ประตู ในช่วงเวลา สอง ซีซั่นครึ่ง เวอร์จิล ฟานไดค์ตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากทีมใหญ่ในอังกฤษ ทั้งเชลซี แมนเชสเตอร์ซิตี้ และลิเวอร์พูล แต่พวกเขาลังเลที่จะจ่ายเงินจำนวนมหาศาล เนื่องจากเซาแธมป์ตันตั้งค่าตัวแข่งรายนี้เอาไว้สูงมาก ตลาดซัมเมอร์ซีซั่น สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ฟานไดค์มีข่าวอย่างหนักกับลิเวอร์พูล แต่สุดท้ายแล้วดีลนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้น เมื่อมีข่าวลือออกมาว่า ทีมหงแดงมีการแอบไปพูดคุยเจรจากับตัวนักเตะ โดยไม่ผ่านสโมสร นั่นจึงทำให้ลิเวอร์พูลต้องแถลงการขอโทษต่อเซาแธมป์ตัน และถอยทัพในเวลานั้น ส่วนฟานไดค์ก็ต้องอยู่กับทีมนักบุญไปอย่างน้อยตลาดเดือนมกราคม พร้อมยังโดนยึดปลอกแขนกัปตันทีมไปด้วย ก่อนที่ในตลาดเดือนมกราคมซีซั่นเดียวกันลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอเป็นสถิติสโมสรเพื่อปิดดีลเวอร์จิลฟานไดมาร่วมทีมได้สำเร็จและเซาแธมป์ตันก็ยอมรับข้อเสนอจำนวน เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งนอกจากนี้ยังทำให้เวอร์จิลฟานไดกลายเป็นกองหลังที่มีค่าตัวการย้ายทีมแพงที่สุดในโลกณเวลานั้นอีกด้วย อย่าลืมกดติดตามเพจ PLAYMAKER ใน Facebook และช่อง PLAYMAKER ใน TikTok กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง PLAYMAKER